Nillaya Tarot นะคะ และนี่คือสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เราไปดูนะคะว่า Energy ชาวมีนช่วงนี้เป็นอย่างไร Four of Swords อยู่ในช่วงของการ Healing เยียวยาตัวเองนะคะ หรือว่าอยู่ในพื้นที่ตัวเองหรือเปล่านะคะ อยู่ในช่วงของการพักฟื้น พักเบรก พักในเรื่องของความปวดหัวอะไรต่างๆด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ เผชิญกับความโกรธนะคะ หรือว่าความใจร้อนนะ อาจจะเป็นในเรื่องของคู่กรณีที่มีในเรื่องของความโกรธ แล้วก็มีการปล่อยวางกันไป นะคะ ชั่วคราวอะไรอย่างนั้นก็ได้นะ แล้วทีนี้ก็เลยแบบ โอเค หันมานั่งคิดทบทวนไตร่ตรองนะคะ พิจารณาสิ่งที่คุณ กำลังจะก้าวเข้าไปก็คือเหมือนกับว่าโอเค เราเห็นในเรื่องของการที่แบบ ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่าอยากที่จะปลดปล่อย คืนอิสรภาพให้กับตัวเองนะ หรือไม่ก็แบบเหมือนกับ ปล่อยวางนะคะ หรือว่าค่อนข้างปลง กับสิ่งต่างๆ ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือใน energy ของชาวมีน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ Energy ของเขาคนนั้น The Moon อารมณ์ค่อนข้างจะหวั่นไหวอ่อนไหวอยู่นะคะในช่วงนี้เนาะ King of Cup ธาตุน้ำมาแรงมากๆเลยนะคะ มีนกรกฎพิจิก Ace of Wands แปดถ้วย สามดาบ คนคนนี้เขาเคยรักและหลงไหลคุณมากๆนะ จริงๆแล้วเขาก็ยังมีความรักให้คุณนะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ เขามีความปรารถนาดีให้กับคุณ ดูแลเอาใจใส่อะไรเงี้ยนะคะ แต่มันก็มีในเรื่องของอะไรล่ะ ความเสียใจเจ็บปวดเข้ามานะคะ แล้วก็ มันมีในเรื่องของ passion อยู่แหละ แต่มันประเด็นคือมีความเสียใจมาทำให้เขารู้สึกเสียใจเนาะ เขาก็เลยเหมือนเดินเดินหันหลังไปจากคุณเลยนะคะ อืม ไม่รู้ว่าชาวมีนมีจุดอะไรที่ ทำให้ ต่างต้องเสียใจกันหรือเปล่า เพราะว่าก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เสียใจนะคะ อาจจะเป็น ทุกคนที่เกี่ยวข้องณที่นี้เนี่ย มีในเรื่องของความเสียใจทั้งหมดนะคะ สามดาบ ดูมันเป็นอะไรที่ ตอนนี้เขาก็คงจะ ค่อนข้างอ่อนแอนะคะ เขาอาจจะ หลบไปเพื่อที่จะหลบเลียแผลใจอะไรอย่างนั้นก็ได้นะ เอาละนี่ก็คือ เขาคนนั้น ต่อไปเราไปดูสถานการณ์และแนวโน้มให้กับชาวมีนกันบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สถานการณ์และแนวโน้ม Ace of Swords โผล่มาก็แบบตัดอกตัดใจเลยนะ ใช้คำพูดหรือความจริงบางอย่างปรากฏอะไรแบบนั้นนะคะ The Chariot กรกฎ ความแตกต่าง มันอาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคเยอะเหนื่อยนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างอีกมากมายก่ายกอง Eight of Wands ความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนบางครั้งก็ดูหยุดนิ่ง บางครั้งก็ดูแบบมีการพัฒนานะคะ เคยมีการที่แบบ เหมือนกับหยุดนิ่งแล้วก็เข้ามาทักทายหรืออะไรแบบนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเข้ามาค่อนข้างที่จะรวดเร็ว Six of Wands เหมือนมีการที่แบบโอเคอาจจะ พยายามที่ยอมรับในจุดแตกต่างนะคะ พยายามที่จะหาทางออกที่จะไปด้วยกันได้นะ แต่ทำไมมันมีในช่วงของการที่จะต้อง อมีความคิดถึงกัน แสดงว่ามันมีช่วงที่หยุด พักเบรก นะคะที่จะต้องไม่ได้เจอกันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนคิดถึง แล้วก็พยายามที่จะอยู่กับตัวเอง มีคนเข้ามาขอโอกาสละ นะคะ มีคนอยากจะเริ่มต้นใหม่ บอกขอโทษ ขอโอกาส หรือว่าขออยากเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ Nine of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มองว่าชาวมีนเองยังอาจจะมีความรู้สึกมีความโกรธอยู่นะคะ มันมีทั้งความรักและความโกรธอยู่ในทีเดียวกัน แต่ถ้ามองไปที่เขา เขามีความรักนะคะ มีความรักให้อย่างแน่นอนนะ แต่มันเป็น energy ของการที่แบบ อาจจะต้องการที่จะเริ่มต้นในทิศทางที่มันมั่นคงขึ้นกว่าเดิมอะไรแบบนั้นนะคะ Nine of Pentacles อยากที่จะ อยู่กับตัวเอง ยืนอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะ อืม ทีนี้เนี่ย มันมีลักษณะที่ว่าด้วยความโกรธอะไรต่างๆเนาะ อาจจะมีการเผลอพูดอะไรไปนะคะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยแบบเหมือนกับ ขอห่างสักพักนะคะ แปดถ้วย ขอห่างสักพักในลักษณะที่ว่าเอิ่ม ขอไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง หรือขอไปถามตัวเองก่อน ว่าอะไรคือสิ่งที่ตัวเองต้องการ เอาล่ะนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อความในใจของเขาคนนั้นว่า เขาคิดและรู้สึกอย่างไร เขาบอกอยากบอกอะไร I'm gonna reach out to you soon. Please be patient. ฉันจะติดต่อหาเธอในเร็วๆนี้นะ อดทนรอฉันนิดนึง If you were me, you would do the same. ถ้าเธอเป็นฉัน เธอก็คงทำอย่างเดียวกับฉันแหละ I really want to contact you, but I don't think I should. ฉันต้องการที่จะติดต่อหาเธอมากๆเลย แต่มานั่งคิดดูแล้วคิดว่าไม่ควรดีกว่า You were my you are my dream come true. แต่เธอก็คือคนในฝันของฉันเลยนะ I learned a lot along the way. ฉันได้เรียนรู้อะไรต่างๆ มาเยอะพอสมควรตลอดระยะเวลาที่เราได้คบกันเลยทีเดียว เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูความลับนะคะ ว่ามีความลับอะไรที่ชาวมีนยังไม่รู้เกี่ยวกับเขา หรือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเขา I don't react when people mention you. ฉันพยายามที่จะไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆหรอก ถ้ามีคนพูดถึงเธอ I replay our conversation over and over. ฉันได้กลับไปอ่านข้อความสนทนาของเรานะ แชทของเรา ซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบเลย I'm not available แต่ตอนนี้ฉันก็ไม่ว่าง ตอนนี้ฉันไม่ว่าง ต้องดูว่าไม่ว่างหรือว่ามีใครหรือเปล่า I love you unconditionally แต่ฉันรักเธอจริงๆนะ รักอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยล่ะ It's time for me to heal now และมันก็เป็นเวลาที่ฉันต้องมานั่งเยียวยาจิตใจเช่นกัน เอาละนี่ก็คือนะคะ ความลับของเขา ต่อไปเราจะไปดูว่าเส้นทางแห่งความรักเนี้ย ต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง <coughs> เส้นทางของชาวมีนนี่ไงต้องผ่าน healing process นะคะ ต้องข้ามผ่านขั้นตอนการเยียวยารักษาจิตใจนี้ไปให้ได้นะ Guided by others ในเส้นทางนี้อาจจะมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายวุ่นวายมาชักใยอยู่เบื้องหลัง หรือว่าเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ได้นะคะ Feel safer in silence ความรู้สึกว่าบางทีความเงียบ ก็อาจจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่านะ จะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกัน Songs to Soul บางบทเพลงก็แบบเหมือนไปเปิดเพลงแล้วก็นึกถึงอะไรแบบนั้น Friend Zone มีใครเออ Friendship นะคะมิตรภาพ ความเป็นเพื่อน ความเป็นกัลยาณมิตร การเป็นสังคม กลุ่มก้อนนะคะ บางคนอาจจะมีการติดสถานะ Friend Zone ด้วยก็ได้นะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดู ว่าลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้มีลักษณะเป็นอย่างไร Passive aggressive มีใครที่แบบใช้ในเรื่องของความเงียบนะคะ หรือว่าไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบใดๆ เพื่อเป็นการลงโทษอีกฝ่ายหนึ่งหรือไม่นะ อาจจะมีแบบงอนไม่พูดไม่จาอย่างนั้นก็ได้ Goddess of Thunder มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบสายฟ้าฟาดอะ ไม่ทันตั้งตัวนะคะ ค่อนข้างที่จะตกอกตกใจอะไรแบบนั้น Wedding เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งงานหรือว่าการมี commitment นะคะ <coughs> ทำให้เกิดความรู้สึกสับสนวุ่นวาย นะที่นี้มาสอนว่าให้รักนะคะ love yourself first รักในตัวเองก่อน นะคะ บางทีก็อาจจะเป็น เรื่องสถานะการแต่งงานหรือว่าการพูดคุยกันนะ เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานตรงนี้อะไรอะ การ commitment ต่างๆ มันทำให้เกิด ข้อขัดแย้งอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งงานอยู่ แต่มันเป็นไปในทิศทางที่มันทำให้เกิดความสับสนวุ่นวาย เกิดเหตุการณ์ไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะ มีการโกรธอยู่ ณ ที่นี้เราก็มาสอนบอกว่าให้รักตัวเองเถิด ต่อไปนะคะ เราไปดูว่าลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้มี เอ่อ ไม่ใช่ละ <laughs> คำแนะนำนะคะ Angel ให้คำแนะนำกับ ชาวมีนว่าอย่างไรนะคะ This could be the one คนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะ แต่ว่าเมื่อกี้มันขึ้นมาเป็นหัวกลับ เอ่อ มันอาจจะต้องพิจารณาทบทวนดีแล้วละว่าคนนี้คือคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่านะคะ Deception เพราะว่ามันยังมีอะไรที่ดูเหมือนกับ ยังปิดบังซ่อนเร้นนะคะ มีใครปิดบังซ่อนเร้นในสถานการณ์ตรงนี้นะคะ หรือว่าการที่แบบใส่หน้ากาก การที่มีอะไรเนี่ยมันมีอะไรที่ ยังแอบซ่อนอยู่ข้างหลัง นะ ที่ ที่อาจจะยังไม่รู้หรือเนี่ยมันมีเหมือนต่างคนต่างไม่เปิดเผยอะไรบางอย่างด้วยนะ Wait what waiting for คุ้มค่ากับการรอคอย very soon ในเร็วๆนี้นะคะ ในเร็วๆนี้อาจจะเอ่อมีการเปลี่ยนแปลงไป ในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ แต่เป็นไพ่แนะนำในลักษณะที่ว่าถ้าอยากให้ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นต้องรู้จักการรอคอยนะคะ รอคอยเพื่อที่จะค้นหาคำตอบให้ได้ ว่า มีอะไรปิดบังไหม เขาคือคนที่ใช่จริงหรือเปล่า ถ้าผ่านขั้นตอนตรงนี้ไปได้นะคะ romantic feeling จะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง และเราไปดูข้อคิดที่สำหรับชาวมีน มีข้อคิดอะไรในช่วงนี้บ้าง Stop obsessing over your mistake ชาวมีนอาจจะนั่งครุ่นคิดอยู่หรือเปล่าว่า เอ๊ะ เราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าต่างๆนานา เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปหมกมุ่นกับเรื่องนั้นนะคะ Just let it go ปล่อยมันไปนะ All we have is now สิ่งที่เรามีอยู่ก็คือปัจจุบัน จงอยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่ไปครุ่นคิดอยู่แต่เรื่องอดีต ใครผิดใครถูกต่างๆ You got what you believe คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณเชื่อ อันนี้เป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะ Trust your gut แล้วก็เชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของตัวเองด้วยนะ ช่วงนี้ ชาวมีนอาจจะมีเซนส์ที่ดีลอง นั่งถามหัวใจตัวเองอยู่เงียบๆ แล้วก็สิ่งที่ <coughs> จักรวาลอยากจะบอกกับคุณนะ จะปรากฏขึ้น คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวนะคะของคุณเองได้ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารับดูดวงส่วนตัวนะคะ และ <coughs> คอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้นะคะ ดึงดูดใครคนนั้นความรักที่ดีให้เข้ามาหาคุณนั่นเอง เอาละนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องราวในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ให้ทุกคนโชคดี แล้วก็มีความสุขส่งท้ายปีเก่านี้เลยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ